เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงข้อ 2 กันเลยนะคะของ reading passage แรกเนาะ Which choice best describes the developmental pattern of the passage? เขาถามว่าอะไรคะทุกคน choice ไหนใช่ไหมคะที่มันบอก pattern ของ developmental คืออะไรคะการพัฒนาเนาะคืออะไรเอ่ยทุกคน ก็คือแบบเป็นแบบ pattern ของเนื้อเรื่องเนี่ยประมาณไหนนะคะ Choice A นะคะ a careful analysis of a traditional practice นะคะ เป็น careful analysis analysis แปลว่าอะไรคะทุกคน analysis แปลว่าการวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์ careful นี่แปลว่าอะไรทุกคน ปกติเราพูด be careful นี่ก็คือแบบระมัดระวังใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือแบบละเอียดถี่ถ้วนนะทุกคนละเอียด เป็นการวิเคราะห์อย่างละเอียดเลยของ traditional practice นะคะ practice ในที่นี้เนี่ยคือไม่ได้หมายความว่าแบบฝึกหัดอย่างนี้นะคะทุกคน practice เนี่ยหมายถึงการปฏิบัตินะ หรือว่าแบบการกระทำอะทุกคน เป็นการปฏิบัติแบบ traditional นะคะ traditional คืออะไรทุกคนแบบตามธรรมเนียมใช่ไหมคะ ตามแบบเก่าๆนะทุกคนตามธรรมเนียมตามวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ traditional เนาะเป็นการวิเคราะห์หรือเปล่าคะธรรมเนียมญี่ปุ่นหรือเปล่าทุกคน หรือว่าเป็น B boy คะ a detailed depiction of a meaningful encounter detailed คืออะไรคะทุกคน detail เนี่ยปกติเนี่ยถ้าคำนามแปลว่ารายละเอียดถูกต้องไหมเอ่ย แต่ว่าในที่นี้มันเป็น adjective เนาะ ก็แปลว่าละเอียดเหมือนกันนะคะทุกคน detail เยอะมากเลย มีแบบรายละเอียดเยอะนะคะ depiction แปลว่าอะไรเอ่ยทุกคน depiction แปลว่าแบบการพรรณนานะคะ การพรรณนาก็คือเหมือนอธิบายยาวๆทุกคนแบบเล่ายาวๆนะคะ แบบละเอียดละเอียดนะ คือการพรรณนาเนาะแบบเหมือนแบบวาดเหมือนการบรรยายรูปวาดอย่างเงี้ยค่ะ มีอันนั้นมีตรงนี้อันนี้มีอย่างนั้นนะคะ เป็นการพรรณนาเนาะ of a meaningful encounter นะคะ meaningful ก็คือแบบมีความหมายใช่ไหมคะ encounter ก็คือการพบเจอนะคะ การพบอะทุกคน แปลว่าพบหรือเจอนะทุกคน การพบเจอนะคะ การเจอกันนั่นเอง Choice C นะคะ a definitive response to a series of questions นะคะ เป็นทำไมคะทุกคน response นี่คือการแบบตอบเนาะ แบบการตอบนะคะ definitive นะคะ แปลว่าแบบน่าเชื่อถือ หรือว่าแปลว่าแบบเด็ดขาดนะคะ เป็นการตอบที่น่าเชื่อถือหรือเด็ดขาดนี่แหละ ของ series of question นะคะ ก็คือปกติ series เป็นยังไงคะทุกคน เวลาเราดูซีรีส์เนี่ยแบ่งเป็นตอนๆหลายๆตอนเลยใช่ไหมคะอ่ะ series of something นะคะ ก็คือแบบเยอะนั่นเองทุกคนอ่ะ series of question ก็คือคำถามแบบหลายๆคำถามนะคะ เป็นคำตอบที่น่าเชื่อถือของคำถามแบบมากมายหลายคำถามหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็น D dog คะอ่ะ cheerful recounting of an amusing anecdote อะไรเอ่ยทุกคน cheerful คืออะไรคะ สดใสร่าเริงถูกต้องไหมเอ่ย recounting คืออะไรคะ recounting เนี่ยคือการ recount อาจจะแปลว่านับใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่าในที่นี้คือแปลว่าการเล่านะทุกคน การเล่าขานนะคะ การเล่าเนาะแบบ to tell a story อะนะทุกคน เป็นการเล่าเรื่องแบบที่ร่าเริงนะคะ เกี่ยวกับ amusing anecdote เราเจอคำว่า amuse ไปแล้วใช่ไหมคะ amusement park คือแบบสวนสนุกอย่างเงี้ยค่ะ amusing ก็คือแบบน่าสนุกนะคะ เป็น anecdote ที่น่าสนุก anecdote คืออะไรทุกคน พอแปลได้ไหมคะ anecdote นี่ก็คือแบบเรื่องแบบเก่าๆนะคะ เรื่องของใครสักคนนะทุกคน anecdote คือแบบ story นั่นเองอะถ้าจะแปลแบบยาวสุดๆนะคะ anecdote คือ a short or amusing or interesting story about a real incident or person นะคะ ก็เป็น a short interesting story about a person นั่นเองนะ ก็เป็นเรื่องนะทุกคน เรื่องที่น่าสนุก อ่ะ choice ไหนดีคะ best describe pattern เรื่องนี้เขามาเล่าอะไรให้เราฟังทุกคน เขามาเล่าว่ามีชายคนหนึ่งใช่ไหมคะ เขาบุกไปที่บ้านของหญิงสาวคนหนึ่งถูกไหม แล้วก็แม่เขาก็มาเป็นคนเปิดประตูให้ถูกต้องไหมคะ แล้วก็แบบคุยนะ ถูกต้องไหมเอ่ย Respond to series of question นี้ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเขาถามคำถามเดียวนะคะ คือให้ลูกสาวคุณแต่งงานกับผมได้ไหมครับ ประมาณนี้ถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผิดนะคะ แล้วเขาก็พูดถึงพวก traditional จริงใช่ไหมคะ ว่าแบบไม่ควรมาตอนดึกหรือว่าพ่อแม่ต้องเป็นฝ่ายมาสู่ขอ แต่ว่าเขาก็แบบไม่ได้ตั้งใจจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้ให้เราเนาะ อันไหนเอ่ยที่ทุกคนที่ผิดอีกคะ Choice D ก็ผิดถูกต้องไหมเอ่ยคำตอบคือ B boy เนาะ a detailed depiction นะคะ of a meaningful encounter เป็นการพรรณนาเนาะการพบเจอของก็คือการได้มาพบอะหรือการได้มาเจอของตัวละครถูกต้องไหมเอ่ย เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้เนาะเพราะว่าอากิระเขามาทำไมคะเขามาพบมาที่บ้านถูกต้องไหมคะ cheerful recounting เนี่ยมาเล่าเรื่องราวร่าเริงสนุกสนานอะไรนี่ก็ไม่ใช่นะคะถูกต้องไหมเอ่ย เรียบร้อยนะคะทุกคนเวลาเจอคำถามแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เจอในข้อสอบอื่นมากนักเนาะจะเป็นแบบ SAT เนี่ยจะชอบถามนะคะแบบ pattern ของเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะว่าแบบ pattern มันเป็นยังไงนะคะคำว่า pattern เนี่ยมันก็ต่างจากข้อแรกใช่ไหมคะข้อแรกเขาถามว่าเหมือนแบบ เดี๋ยวขอย้อนนิดนึงนะข้อแรกเขาถามว่า what happened ถูกไหมคะให้เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นถูกไหมแต่ว่าอันนี้ถาม pattern นะคะก็คือเป็นแบบมันจะคร่าวๆกว่านะคะ มันจะรวมๆกว่าเนาะ ก็เป็น a detailed depiction of a meaningful encounter นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เมื่อก่อนไปเที่ยวไหนก็ยาก แต่เดี๋ยวนี้ใช้เวลากับครอบครัว มีความรู้ไปดูได้ทุกที่